ยิงยิงเออพูดผิด อ่ะใครจะเป็นที่สองที่สองเป็นตัวต่อเลโก้นี่ฮะ จาก World of Tank ฮะเป็นรูปรถถังแหละสีนี้น่าจะเป็นของนาซีหรือเปล่าฮะของเยอรมันหรือเปล่า ส่วนที่หนึ่งครับเป็นกระเป๋าสุดสวยจาก Wargaming นะฮะ ยิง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  ยิงยิง ยิงโอเค อ่าไปที่สวย อ่า เอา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 
ยังรักแท้เดินต่อไป เหลือใครวะ
เหลือ Vip กับไอ้นี่
ใครได้
นี่ไงไล่ยิงกันอยู่
Khwanzอีกแล้ว Khwanzกับ วี พี
อ่า เอ็ม เอ็กซ์ กับ ไอ เอส สาม อ่ะ
ใครชนะนี่ได้เลยใช่ปะ
ได้เลยมันมันมันมีสองคนไงนี่ไงตารางคะแนนไง ก็คนอื่นก็ให้กำลังใจ
ยังคงมีความรักแท้เดินต่อไป
เราส่งไปของขวัญใช่ป่ะไอ้
เอไปกับ เอ สาม เนี่ย
สูสีสูสี สูสี
ถึงผมจะรู้จักคุณ Khwanz เป็นการส่วนตัวฮะแต่ผมเชียร์ทางด้านของ Vip ครับ เพราะ Vip แล้วแพ้ระหว่างโซเวียต
โซเวียต
ชอบโซเวียตนะจบครับ
อ่าอ่า
ยังคงมีรักแท้เดินต่อไป
อ่าเดี๋ยวค่อยบอกกันแล้วกัน
กองเชียร์ได้สปอย
กองเชียร์ได้สปอนเซอร์
เอาเหรอ
ปอยสปอยว่างั้นฮะ ก็เหมือนว่าเจอตัวกันแล้วแต่ว่าจะหากันไม่เจอก็ยิงงมๆไปฮะ เออ แต่มันจะมันมีคนบอกว่าเสีย
รอบเดียวจบไปใช่ป่ะ
รอบเดียวจบ
ไปเกิดไปเกิด
เอ้ยเอ้ยใช่ป่ะ
ไปเกิด ไปเกิดไปเกิด
กติกาการแข่งขันนี่ไง
ไปเกิด
เนี่ย
เชิญเชิญตัวไหนเชิญตัวไหนครับนี่ฮะคนนี้ไปเอากระเป๋ามาจากเมืองจีนนะ
อ่า
หมอกล้องหน่อยดิเออ
นี่นี่ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย
คนที่ไปเอากระเป๋ามา นะเดี๋ยวรอเขาจะจบแล้วผมก็ไม่แจก
เออ
เดี๋ยวไปเกิดแจกเลยครับ
โอ้โหแล้วยิงกันแล้วบน
เอฟเอ็กมันเร็วกว่านะ
จังหวะ มันเร็วกว่ามันคล่องกว่าไงแต่มันปอกไงโดนตุ้มทีสองทีนี่รู้เรื่องนะฮะ
แต่มันเปาะครับ
นี่ครับ
บวกเด้เออเออยิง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 
เออ เอาดิ
ยิงโอ้ถอยตกลมครับโอ้ยงานเข้าแล้วนะ
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
เอาละฮะติดแล้วติดแล้วมา
มัน มัน reload อยู่มันมัน reload อยู่
ยิงดิ ยิงยิงยิงโอ้ยว้าวไว้
มันรีโอ้
ยิงยิง
โอ้ตูมตูม
ยิง
โอ้โห
เอาแล้วนะฮะ
เอาแล้ว reload อยู่ล่ะอะไร
โอ้ยว้าวครับมาคนละหมัดแล้วยิง ไอ้คันคันถึกอะคันรถถังหนักอะ
อืม
มันช้าแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนยิงอะมันก็ไม่เข้า
ใช่
เออแต่ถ้าเรายิงบ่อยๆมันก็ตาย
ใช่
แต่อีกคันนึงอะมันถังเบามันเร็วสายหลบหลบปั๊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 บแต่โดนทีจุกครับ
โอเค
นะเออ
เออ อะไรอะไรอะไรโอ้โหแล้วมันหายกันจ่อๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแล้ว เอาเด้เอาเด้ เออ นะฮะ
พังมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยิงเด้ยิง ยิงเลย
เอาดูเหมือนไอเอสจะเสียเปรียบนะ
จริงๆมันต้องเอารถถังแหงนขึ้นยิงแฮงเจิลเคยเล่นกันบาวะ แล้วยังย้อยลงมานะฮะ เอาแล้วครับนะโอ้โหรถถังเบาเจอเอ้ยรถถังเบาเจอรถถังหนักครับ
ก็
ยิงเด้
ก็บอกเขาแล้วว่าเขาต้องการแบบไหนก็ให้เขาเลือกเอาเองไง
ยิงเด้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครยิงก่อนคนนั้นก็เป็นคนที่ยิงก่อนนะอีกอีกฝ่ายจะยิง
เขาก็เลือกมา
ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องพูดก็ได้
ทีหลังครับ ไม่ไม่คือเนี่ยใครยิงก่อนเนี่ยอีกฝ่ายจะยิงเอาเอาเอายิงไว้เอาเอาบวกบวกจอนเอาโอ้ย
เอาแล้วไงเอาเอาแล้วไงเอาชนชนเลยโอ้ย
เอายิงโอ้ยว้าวอีกแล้วนะแต่เอ็มเอ็กซ์
โอ้ยเล็กเล็กพี่ดู
เนี่ยเป็นลูกแม็กนะปืนมันมีหกลูกมันซัดรัวๆได้
มัน มัน auto ไง
ส่วนเอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเอ้ยเอาเลยสิเอาเอาเอา
อ้า วโอ้โห
โอ้ ยอด
ที่สุดเลย
โอ้
เป็นทางด้านของ
โห
โซเวียตฮะออกแล้วมันถึกเนี่ยเอากระเป๋าแจก
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
นี่ฮะ
มานี่เป็นคุณ เดี๋ยว
คนไปเอากูกูรับแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
กูได้ใหญ่ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ เออมา
อ่านี่
เออเออนะฮะ
หลบกล้อง
ผมผมเป็นตัวแทนของชื่ออะไรนะ วี พี ป่ะ
วี ไอ พี วี ไอพี
วี พีครับอ่ะส่งมอบเลย
คุณวีพีครับ
ครับ
เทพมาก
ไม่ถามว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
คุณรู้สึกไงบ้างเนี่ยที่ได้แชมป์รายการนี้
อุ้ยดีใจมากครับจังหวะที่ผมยิงแล้วลูก เอ็ม เอ็กซ์ มันยิงลูกลั่นครับมันเป็นลูกแม็กครับผมต้องรอจังหวะมากมายครับถือว่าได้เปรียบเขาเล่นดีมากครับถ้าเกิดว่าผมยิงลูกนั้นไม่โดนเนี่ยโอ้โหเนี่ยแต่ว่าเขายิงพลาดเยอะไปหน่อยครับไม่
โอ้โห
น้ำลายน้ำลาย
งั้นผมคงจะได้แล้วครับโอ้ยในกระป๋องมาครับมา
เอาไปเลย
เอาครับเล
โอเค
อ่า
ยเดี๋ยวนะ
อ่า
เป็น วี พี ให้แล้วนะฮะ
วี ไอ พี ก็ได้ไปนะฮะ
เอากลับบ้านเลยนะ
อืม
สะพายกลับบ้านไปนะพวกเราเนาะ
เฮ้ย ดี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 เดี๋ยวเขาได้ไปเขาเครียด
ยังคงมีความรักเอ้าโทรศัพท์มา เฮ้ย วี พี ตัวจริงมาวะ ใครวะ
แล้วอันดับสองอ่ะ
ฮัลโหล
นี่ไง
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ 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 แกที่ไหนวะ โอ้ครับ เฮ้ยจริงเป้าเสียตันผมได้รถได้ล้านหนึ่งเหรอ
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่เหรอ
เออใจ
หรือว่าเสียตันลงมา
โอเคสำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งไปแล้วคุณก็ส่งข้อความมาทางแฟนเพจ TGPL ครับแล้วพิมพ์เริ่มต้นว่า World of Tank แล้วก็ใส่ที่อยู่ของคุณมานะฮะแล้วคนที่ได้ที่สองก็เป็นกระเป๋าเอ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เป็นตัวต่อเลโก้
หัว
อ่า
จาก World of Tank เหมือนกันนะฮะส่งข้อความมาเหมือนกัน
เลโก้นี่มีมีคู่มือประกอบไว้ด้วยนะเออ
ทาง อ่าคู่มือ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 
เดี๋ยวจะประกอบไม่ถูก
อ่า นี่มีคู่มือด้วยมีคู่มือด้วยโอเค
ถ้าประกอบไม่เป็นแนะนำว่าไม่ต้องประกอบครับ
อ่า
ติดต่อยังไงก็ส่งมาที่ ส่งมาที่แฟนเพจของ TGPL อะครับ
ก็เขาให้เขาส่งข้อ add เพื่อนเขาแล้วให้เขาส่งที่อยู่มาในนี้เลยดิ
เออใช่
เออง่าย
เออง่ายๆ
เออเออ
add Vip ไปแล้วก็ให้เขาส่งข้อความมาเนี่ยก็เปิดช่องแชทคุยกัน
เออใช่ใช่ เออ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 
เทพทองเราสุดยอดมาก
ครับเริ่มเกรียนแล้วฮะ ลืมลืมเลยโอเคโอเค
นี่ฮะเออ
ๆอ่าวางก่อนวางก่อน
อ่า วางก่อน
ออกจากบ้านไหมเฮ้ยขอยืมไปใช้ก่อนได้ปะ
ก็ต้อง
ยังคงมีรักแท้เดินต่อไป
เอ้ยมึงใช้แล้วเดี๋ยวราคาตกเลย
ยังคงมีรักแท้เดินต่อไป นะฮะ
โอเค
เป็นกระเป๋าที่มาจากประเทศไต้หวันนะครับข้างในมีหมากอยู่นะเพราะไปเกิดไปซื้อกับสาวไขหมากครับ
เอ้ยจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้นี่ไม่มีขายนะที่งานอ่ะ
ฮะ ไม่มีขายครับ เขาแจกฟรี
เออเขาไม่เขาคือแบบตอนนั้นเข้าไปห้องสัมภาษณ์แล้ว
เออก็
ครับ
ออกมาแล้วเขาให้
ก็คือมีใบเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะ
ให้ฟรี ไม่ไม่ไม่ <laughs> คุณคุณคุณก็มี
เหรอเหรอเขาแจกเฉพาะสื่อนะครับไม่ใช่สื่ออดนะฮะเขาบอกนะครับเนี่ยต่อให้หน้าตีตาดีผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะฮะ
เออ
อืมไม่ใช่ว่าไปซื้อกันได้นะ
นะครับ
เสร็จแล้ว
โว้
เรียบร้อยแล้วฮะ
จะมีรักแท้เดินต่อไป
เห็นแล้วนะ
โอเคฮะ ขอบคุณไปเกิดด้วยครับเนอะไปเกิดนะคนนี้เนี่ยคนนี้ไปเอามาจากประเทศไต้หวัน
อืม
ไม่ว่าง
Chinese Taipei ไม่ใช่ที่ไต้หวันนะโอเคไปละตอนนี้ให้โกลเด้นทองกระเป๋าไปแล้ว
โอเคแหม
ยังคงมีรักแท้เดินต่อไป
อืม